ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะทำการสอนการใช้โปรแกรมเมนูลูกหนี้การค้านะครับ อันดับแรกเลยคือเราต้องล็อกอิน User Password ของเราเข้าไปก่อนนะครับครับ เมื่อล็อกอินแล้วท่านจะเจอเมนูตามที่เห็นนี้นะครับ วิธีการบันทึกลูกหนี้นะครับ ให้ไปที่เมนูซื้อขายสินค้านะครับ นะครับ จะปรากฏแถบสีดำนะครับ ให้ไปที่ข้อมูลเริ่มต้นระบบ และเลือกชื่อผู้ร่วมธุรกิจนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วจะมีหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ โดยจะมีปุ่มทั้งหมดสามปุ่ม คือปุ่มเจ้าหนี้ซื้อสินค้า ปุ่มเจ้าหนี้ค่าใช้จ่าย ปุ่มเจ้าหนี้ลูกหนี้การค้านะครับ ให้ท่านคลิกที่ปุ่มลูกหนี้การค้านะครับ ครับ ด้านหลังนี้ก็จะปรากฏเป็นจัดการข้อมูลผู้ร่วมธุรกิจลูกหนี้การค้านะครับ อ่าครับ เมื่อได้ เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้แล้วก็สามารถสร้างชื่อลูกหนี้การค้าของเราได้เลยนะครับ โดยอันดับแรกการพิมพ์รหัส ท่านสามารถพิมพ์รหัสอะไรลงไปก็ได้นะครับ ตัวเลขภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ สามารถพิมพ์ลงไปได้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะลองคีย์ข้อมูลทดสอบให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับอ่าครับ สำหรับท่านที่เคยบันทึกหรือว่าเคยทำเมนูภาษีหักหน้าที่จ่ายมาแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะมีลักษณะการทำงานเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่เคยบันทึกข้อมูลเจ้าหนี้ค่าใช้จ่ายมาก่อนก็ ท่านสามารถใส่ชื่อลูกค้าโดยไม่ต้องใส่คำว่าบริษัทจำกัดหรือว่าห้างหุ้นส่วนนะครับ ใส่ชื่อได้เพียวๆเลยนะครับ ส่วนคำนำหน้าให้เลือกเอาว่าถ้าเป็นบริษัทก็เลือกบจจุดนะครับ ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดก็เลือกหจกจุดนะครับถ้าเป็นบริษัทมหาชนก็เลือกบมจจุดนะครับ ตามรายละเอียดลิสต์ที่มีให้นะครับ เมื่อท่านใส่เสร็จแล้วปุ๊บก็ให้ใส่เลขผู้เสียภาษีนะครับ ถัดลงมาใส่ที่อยู่นะครับ โดยที่อยู่ ด้วย กฎหมายสรรพากรออกมาใหม่ในปี สองห้าห้าแปด ระบุว่าต้องที่อยู่ ของลูกค้าให้ใส่สำนักงานใหญ่หรือสาขา เพราะนั้น คือตัวโปรแกรมของเราทำมาก่อนหน้าที่ สรรพากรจะออกกฎหมายใหม่มาก็เลยยังไม่มีช่องให้ใส่ คำว่าสำนักงานใหญ่หรือสาขานะครับ เพราะฉะนั้นให้พิมพ์ในช่องที่อยู่ได้เลยนะครับ ครับ วิธีการใส่ที่อยู่นั้นให้พิมพ์ติดต่อไปเลยนะครับ ไม่ต้องกด enter นะครับ อ่าครับถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เบอร์แฟกซ์อีเมลมือถือสามารถติดต่อ แล้วก็ผู้ติดต่อนะครับ สามารถใส่ได้ส่วนสถานส่งสินค้าในสถานที่ส่งสินค้าเนี่ย ถ้าในกรณีที่ส่งตามที่อยู่ก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ แต่ถ้าในกรณีส่งที่อื่นก็ให้ใส่ที่อยู่ที่จัดส่งนะครับ แล้วกดปุ่มเพิ่มข้อมูลเข้าสู่ระบบได้เลยครับ เมื่อกด ปุ่มเพิ่มข้อมูลเข้าสู่ระบบแล้ว รายชื่อจะไปขึ้นทางด้านซ้ายของในกรอบรายชื่อนี้นี้นะครับ อ่าครับอันนี้เป็น อันนี้เสร็จขั้นตอนการ เพิ่มข้อมูลลูกหนี้การค้านะครับ ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มใหม่ต่อไปเลยก็กดเริ่มข้อมูลใหม่ฮะแล้วก็ใส่วิธีการใส่ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนในกรณีที่ต้องการกลับไปแก้ไขก็ให้เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการแก้ไข รายชื่อไหน เมื่อกดที่ปุ่มทางด้านซ้ายปุ๊บในรายชื่อปุ๊บมันจะไปขึ้นทางด้านขวาในกรอบของจัดข้อมูลจัดการข้อมูลผู้ร่วมธุรกิจนะครับ เมื่อพิมพ์แก้ไขข้อมูลเสร็จแล้ว ให้ทำการกดปุ่มแก้ไขข้อมูลลูกค้าได้เลยนะครับ ครับเมื่อกลับไปดูก็จะมีที่อยู่นะครับ อันนี้ก็เสร็จขั้นตอนการเพิ่มข้อมูลลูกหนี้การค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ ขอบคุณครับ